Lakoi Play สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะเราจะมาเล่น quest เนื้อเรื่อง patch สองจุดหนึ่ง ของ Honkai Star Rail ใน act สุดท้ายกันนะว่าจะ peak ขนาดไหนเพราะได้ข่าวว่า peak มาก ส่วนตัวเนี่ยเล่นมาถึงตอนนี้แล้วก็เอาจริงก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามัน peak ขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็เนื้อเรื่องเนี่ยมันก็เข้มข้นอยู่มีแบบเปิดเผยข้อมูลสำคัญต่างๆ แต่ก็รู้สึกว่ายังปริศนามันก็ยังเยอะอยู่ดีแล้วก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรอยู่ดี <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูว่า act สุดท้ายเป็นยังไง แล้วก็เราเจอบอสแน่ๆนะใน act นี้นะบอสนี่หลายคนน่าจะรู้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเออคลิปนี้เนี่ยเป็น spoil เน้นๆเลยนะสำหรับ quest สุดท้ายของเนื้อเรื่องสุดท้ายที่จะปิด patch นี้นะ ใครที่ยังไม่อยาก spoil ตัวเองเนี่ยก็กดออกไปก่อนได้ แต่ใครที่พร้อมจะ spoil ตัวเองเนี่ยก็มาดูพร้อมกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะโอเค มาเริ่มกันดีกว่าแล้วนี่เลย quest A Walk Among the Tombstone แต่ก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play และฝากผู้สนับสนุนของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะฮะ Golden Term Game เติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน LINE เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Term Game และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ อ่ะ มาลุยกันดีกว่า ก็เออเรื่องก่อนหน้านี้นะก็คือเราเล่นเป็นพี่อเวนเจอรีนแล้วก็เดินไปที่เวทีแล้วก็เขาก็จะทำโชว์อะไรทุกอย่าง
じゃあ今すぐベルトさん。
แล้วก็มีช่วงที่อาคารอนได้คุยกับเวล แต่ผมว่าก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรแน่นขนาดนั้นนะใช่ไหม ก็แค่แบบเหมือนเล่าเรื่องในอดีตที่ผ่านมาแล้วผมเข้าใจมันก็เชื่อมกับอีกเกมนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้เชื่อมมาตรงๆซะทีเดียว
どうして仲間に私の正体を教えなかった。
ทำไมคุณถึงไม่บอกเพื่อนคุณเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของฉัน เอ้ยเวลมันรู้เหรอ โอ้อาคารอนมันเฉลยเวลแล้วนี่หว่าว่ามันเป็น
君が言ったように話したくないんじゃなくて
มาจากความมืดมิดอะไรสักอย่างใช่ไหม
できない。
ไม่บอกก็ได้
だが俺は君を信じた いと思って。
I choose to believe you
君に対する信頼は
และเลือกมาจากการตัดสินใจส่วนตัว
ほとんど個人的な主観から来る。
แม่สองคนนี้ นี่เลยเพื่อเป็นการเพื่อเป็นการขอบคุณนะฮะ
星球列車に不利な状況になった時は、
ถ้าเกิดมีอะไรสู้กันเกิดขึ้น
あなたたちの味方を微力ながら
เราจะช่วยสู้ด้วยไอ้ยะ
手伝わせ。
น่ารักมากๆ เฮ้ย เฮ้ย challenge เลยเหรอ ให้ challenge เลยเหรอ โอ้ท่าที่ท่าที่แนะนำคือกายภาพ เอ่อ น้ำแข็งไฟฟ้าเหรอ แล้วก็เล่นตีนี้ไปเลยไหมผมว่า Black Swan น่าจะจำเป็นไหมโหชาจำเป็นไหมเนี่ย <laughs> เริ่มแน่ใจแล้วเอาตัวอะไรดีวะ แต่เราควรเล่นอาเชรอนใช่ไหมเล่นต้องเล่นได้ข่าวว่าต้องเล่นตัว เอ แอล อี นิดนึงนะ หรือเอาแม่ไปเล่นด้วยเลยดีวะ ผมรู้ละ ผมลองเล่นตีนี้ดีกว่า ผมว่าตีนี้มีแนวโน้ม ลองเล่นตีนี้ดู เน้นเน้นไฟฟ้าไปเลย
また戻ってきた。
มาแล
アベンチいくらなんでも大げさすぎ。
้ว มาที่โรงละคร
誰もいないの？さっきハウンドたちが
ไม่มี ไม่มีแขกเลยนะ
みんな目を離さないで。
เอาวะ ไป confront กับอเวนจูรีน แต่ก็ไม่รู้ต้องการอะไรนะบางที โอ้ว่า ladies and gentlemen แขกทุกๆท่านและครอบครัวเพนนาโคนี่ โอ้ว่าเปิดม่านด้วย เอาเว้ย โอ้โห Assault Express you are late
言われた通り来たわよ、
แล้วก็มีแขกที่ไม่รับเชิญมาด้วย
アベンチュリンさん。
มิสเตอร์เอนจูริน โผล่ตัวมาด้วยสิ ก่อนหน้านั้นจะแนะนำแขกก่อน มิสเตอร์สเตลลอน ก็คือเรานั่นเองนะฮะ เอ่อ Mommy look I'm on ที วี
このステージと彼の正体は。
แล้วเกี่ยวอะไรวะเนี่ย เออ เพราะว่าคนไอเราเนี่ยเป็นคนเดียวที่เห็นการฆาตกรรมสามครั้ง ฮะสามครั้งเหรอไม่ใช่สองครั้งเหรอ
さんけんの殺人事件。
สามเหรอ ยังไง ครั้งที่สามกำลังจะเกิดขึ้นนะตอนนี้แล้ว เป็นความตายที่แกรนที่สุด พวกคุณทุกคนจะต้องตายแล้วกับเพราะมึงนั่นแหละไอ้สเตลลอน ฮะ บอกว่าเราเป็นแบบต้นเหตุ เฮ้ย พูดอะไรอะพูดอะไรอะไม่รู้เรื่อง ฉันจะระเบิดเซลลอน เอาเฮ้ย มันจะระเบิดเซลลอนในตัวเราอะแล้วก็ทุกอย่างจะถล่มทลายทั้งหมด
虚勢を張っ
ถ้าทำได้ทำไปนานแล้ว แต่พนันไหมล่ะ เออ บอกเลยว่าชนะแน่นอน
あなたにはできない。
มึงไม่ทำหรอก อ้าวทำได้สิ <laughs> บัฟไปบัฟมาคืออะไรวะ ฉันเนี่ยมาจากที่รกร้างของเซโกเนีย มีมูลค่าแค่หกสิบเหรียญแดงเท่านั้นเอง แต่ว่าไม่มีอะไรฆ่าฉันได้ ฉันไม่เคยแพ้เลย เคยได้ยินไหมล่ะว่าการหลับคือการซ้อมตาย ทำไมคนมีชีวิตถึงหลับ เพราะเราไม่พร้อมกับการพักผ่อนครั้งสุดท้ายยังไงล่ะ ทุกคืนเป็นการฝึกฝนสู่จุดจบของพวกเรา โอ้โห ยอด เอาเว้ย เอาเว้ยเฮ้ย ถือดาบด้วย พร้อมเปิดไพ่หรือยัง สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลาย ทำไมอันนี้มันเล่นใหญ่จังวะ เล่นใหญ่เกิน เอ้ย เห็นดาบเราด้วย ถอยเต๋ามาปุ๊บ ลงพนัน สามโพธิ์ดำ ชนะแล้วล่ะนะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้จังวะ เอ้ย quest เปิดมาถึงสู้เลยเอาว่ะ จริงๆ น่าจะเอาเพล่าใส่ช่องนี้มา แต่ไม่เป็นไร มา ไป โอ้โห อย่างเจ็บ ปึ๊บ ปึ๊บ ไหนดูซิอึดแค่ไหน ดูซิอึดแค่ไหน
落ち着いて。
มา เฮ้ย ยิงเกิน
さようなら。
debuff เกิน ไหนดูซิอึดแค่ไหน
涙
มา โจะเจ โจะเจ
来る手は触れる。
โจะเจ อุ้ยครึ่งหลอดเอง
すべて。
ลดน้อยจัง เพราะเราไม่ได้เอาตี้มาแบบ debuff มันนะ เราเน้นทำให้ตายทีๆโอ้ยเหรียญชิ่ง เดี๋ยวก่อน ป๊าบ
記憶は皆そこで深淵を迎えよ。
ตาดาดา สู้เร็วมากเลยอะ quest เปิดมาถึงสู้เลย อะไรอะ Attack many target as possible อ๋ออ๋อเราต้องเราตีตีตรงมันไม่ได้ด้วยเนี่ย หลัวชาได้สี่แต้ม อ้าวแพ้เอ้ย
呼吸するその感覚、覚えておいて。
อุ้ยยังเจ็บ โอ้โห นี่คือมันสุ่มดวงว่ากูจะโดน damage หรือเปล่าด้วยนะ
運命の選択だ。最悪の誓い。
อย่างวะ
引導を渡す。
นี่เบรกซะ
涙雨。
เบรกแล้วปาดต่อ นี่ปาบปาบ เจออาคารอนชั้นหน่อย
来ると
โอ้โหแสนเจ็ดไปดี
立ちなさい。
นี่ ดึงเรียบร้อย เหลือชีวิตสุดท้ายแล้วนะ ไปเลย ป๊าบ ตีธรรมดา นี่ นี่เก็บ stack อย่างรวดเร็วทีมนี้ เน้นเก็บ เน้นเก็บ จะตายไหมเนี่ย <laughs> เธอนี้จะตายไหม อุ้ย เจ็บมาก
化粧だ。
เปิดฟิล
呼吸するその感覚、覚えておいて。
โอ้ Attack many target อ๋อ ถึงว่ามันต้องมีตัวตีหมู่พวกนี้เอง อ๋อ ก็บวกเลขกันเฮ้ยเลขแพ้อยู่ดีวะ
何を知りたいの？
มันแปดแต้มเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย
協調よ。
เอ้ย อันนี้เราชนะเว้ย เออ Black Swan ชนะ โอ้โหลยชาตีได้แค่ตัวเดียว คือมันเหมือนกับว่าต้องแบบ ต้องแบบ โอ้โห นี่คือตีตัวเดียวแพ้แน่นอน โอ้
あなた、
โอ้โอ้ follow up attack ก็นับโอ้อย่างนี้นี่เอง
それとは運命の意志。
การโจมตีแบบต่อเนื่องก็นับ กราฟก้าได้แต้มเพิ่มด้วยนะ ถ้าเกิดตีก่อนถึง turn มัน แต่นี้เรากดไม้ตายไปก็ไม่มีประโยชน์ เราต้องตีหมู่
引導を渡す。
อ่า โอเค หลัวชาก็โดนคนเดียวใช่ไหม ถ้าแบบนี้ โอ้โห โดนหนักด้วย ตายวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห
また。
โดนหนักมาก โอ้ my god มันเอาหนักมาก มันเอาเยอะมาก
涙雨。
โอ้ แต่เนี่ยมัน มันบังคับเราจริงด้วยนะ มันบังคับให้เอาตัว ตัวโล่หรือตัวอะไรก็ตามที่มันมีแบบ มีตีหมู่มาใช่ปะ ตีหมู่แรงขนาดไหนก็ได้ แต่ แต่ต้องบังคับตีหมู่มาด้วย เออ โอเคอ่ะเราเก็บ
素晴らしい。
buff ต่อก่อน
さようなら。
ทีเนี้ยปัญหาคือหลวยชา มันติด มันติดสถานะเนี้ยดิ ต้องรีบเอาให้ตายละ สี่ห้า
運命の記憶は皆そこで深淵を迎えよ。
ห้าหก แล้วก็ตีธรรมดาเจ็ด แล้วก็แปดเก้าพอดีได้ปาดอีกทีนึง
落ち着いて。
น่าจะชนะแล้วมั้ง
すべては
ป๊าบ
涙雨。
ได้ข่าวว่าเขา nerf บอสให้มันอ่อนลงปะวะ
来ると
หรือเราโหดไป โอ้โห เราโหดไปหรือเปล่า เรียบร้อย ลงไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงมาใหม่เหรอ ชนะแล้วนะเว้ย ปึ๊บ หืม cutscene อย่างชอบ ฮิเมโกะก็มา นี่ไม้ตายคือเจอาคารอน จะทำอะไรวะเนี่ย เอ้ยพนันชิปสุดท้าย ป๊าบ โอ้อุกกาบาตเหรอนี่มันจงหลีเหรอ <laughs> ใช่ปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่โอ้มันลงเหรียญว่ะ อ๋อฝนเป็นเหรียญวิเท่จัง
ああ、もしかしたら。
เฮ้ย
あ、
อาคารอนบอกว่าจะไปแล้วเหรอ
何も探すつそれらは。
ไม่ได้มองหาอะไรหรอกมันอยู่ในฝันครอบครัวไม่เปิดประตูให้ยูหรอกเพราะอะไรเพราะว่าเส้นทางที่คุณเดินนะมันไม่ได้ถูก
なぜなら。それが。
รับได้โดยเพนโคนี่เพราะว่าพวกมันไม่เหมือนอีออนตนอื่น ไม่เคยมองไปที่ใครและไม่เคยจำเป็นต้องมองมันโอ้ กำหนดชะตากรรมให้มนุษย์เดินแล้วก็ ในเวลาเดียวกันก็สร้างเงาขึ้นมาที่ ค่อยๆล้อมรอบพวกเขา
その影の
ส่วนใหญ่ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของเงาไปเหมือนเหมือนกลืนไปนะ
あなたの目には
ยัง <laughs> เจ้ายังมีสีอยู่แต่ไม่เยอะเท่าไหร่
それで十分だ。それが完全に消えるま、私は虚無の果て。
ก็พอแล้วล่ะ เฮ้ย I will listen Heritage End เลยว่ะ อะไรจะโต้ตอบยังไง โอ้ยพลังเยอะมากโอ้โหมึงส่งเหรียญทำลายเมืองแย่มากนิสัยแย่มาก เอาว่ะพี่เวลพี่เวลกลางหลุมดำพี่เวลกลางหลุมดำเอาเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังก่อน พี่อาคารอนหยุดเวลา
涙雨
หยิบดาบ
降りてあふれる
เฮ้ยเท่มาก
渡り
อยากจะไว้อะไรให้กับคนที่จากไป น้ำตาเปรียบเสมือนสายฝน เพลงดาบ
黄泉を焼けず
คลื่นให้คลื่นซัด
床に帰ら。
เจ้ากลับบ้านไปซะนี่ เท่มาก โอ้ยเก่งที่สุดในเรื่องตอนนี้ โอ้ยปาดฟ้าระเบิดชี้ เฮ้ย อุ้ยปิดดาบแล้วฝนกลับมาตกใหม่โอ้โหไม่กอด
ここは
ที่นี่ที่ไหน
巨大なブラック
แบล็คโฮลใหญ่และทะเล
成功した。
ฉันสำเร็จหรือยังเอ้า เอ้าไอ้นี่ตายเหรอ
悲しい世界へようこそ。
ไอ้นี่โดนโดนสรุปโดนอาคารอนปาดเมื่อกี้คือตายเลยเหรอ
カカオラッシャ。
มาอยู่ในโลกหลุมดำ
あなたの幸運は私たち、ううん、
เฮ้ย ดูซิว่ามันจะโชคดีจริงหรือเปล่า
すべてのエビキン人にとって
จะโชคดีรอดจริงหรือเปล่า
最も貴重な宝物なの。
ว่า คือชีวิตของอเวนจูรีนนะโชคดีมาตลอดชีวิตไม่เคยตายไม่เคยแพ้ใครนะ พนันชนะตลอดเสมอ
権力。
นี่แหละ ไอ พี ซี จะให้เจ้าทุกอย่าง
カンパニーはあなたの望むもの、
นี่เปิดสล็อตเล่นก็ได้เป็นไง
望まないもの、すべてを与える。そして
เออ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใน
私たちは次のカカワの往来の下で
คาคาวาส
再会する。
คาคาวาชา
残念だが、ここはあなたが期待している場所じゃない。
เฮ้ยมีเสียงอาคารอมพูดกับเราด้วย มันน่าเสียดายที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เจ้าคาดหวัง เฮ้ย ได้คุยกันด้วยว่ะ ลบล้างสินะ สำหรับเจ้าฉันอาจจะเป็น Emanator ที่
私は正体を隠した指令かもしれない。
ซ่อนตัวตนของตัวเองแต่ว่าลบล้างไม่เคยมองไปที่ใครทั้งนั้น
眠る無双、誰かに目を向けたりしない。祖は姿
ไม่มีหน้าไม่มีรูปแบบ
形を持たず、
ไม่อยากจะพูดด้วย
意志もない。ただ
ลบล้างกลืนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน
一部の人々より遠くへ
แค่บางคนเท่านั้นที่เคยไปอยู่ใต้เงาที่จะไปได้ไกลขึ้นและ
より多くの無に染まる。
อยู่ในความลบล้างมากขึ้นเท่านั้นเอง อันนี้คือที่สุดท้ายของฉันสินะ
ここが僕のご。
これは
พื้นที่แห่งความตาย
一瞬で過ぎ、
อันนี้เป็นแค่ฝันเท่านั้นเป็นหนึ่งใน
無数にあるX の一つ。
การผุดขึ้นมาของ ไอ เอ็กซ์ เราอยู่ที่นี่แค่สั้นๆก่อนที่เราจะแยก
私たちは短
僕の死は決まっているみたい。
ย้ายไปในทางของเรา ความตายของฉันถูกกำหนดมาแล้วสินะหรือเปล่าถึงแม้อยากจะตายก็สัญญาไม่ได้หรอกนะ
あなたがそれを望ん、目的が達成されたなら、
どういう意味かな。
หมายความว่ายังไง
遊園地に満ちている。
การแสดงที่สวนสนุกมันเลิศมากความตายที่แท้จริงไม่ได้คงอยู่ในพื้นที่ฝันของเพนคูนี่
とても死は存在しない。どうそう殺人事件以上に確に触れることができないからだ。
เพราะนี่คือวิธีเดียวที่จะเปิดความลับที่มันไม่สามารถพูดได้ยิ่งกว่าการฆาตกรรมต่อเนื่อง ใช้ความตายในความฝันเข้าไปอยู่ตรงนั้น
夢、そこにたどり着くことができる。時計屋の遺産。
เพนนาโคนี่
本当の。
どうしてわかった？
รู้ได้ยังไง
私も予想していなかった。
それは
あなたも事情を知っているようだな。
確信はないけど、
เอ้ยมันรู้อะไรเกี่ยวกับ
その可能性にかけたいと思って。
เอ่อเกี่ยวกับตัวเราสักอย่าง
殺人事
อ๋อ นี่ไง เหตุฆาตกรรมมันไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดความปั่นป่วน
それだけじゃ不十分だ。ピノコニーで実際にそうなんだ。
ความฝันมันไม่ใช่ทะเลที่ไร้ขีดจำกัด มันเป็นเกาะที่เหงา
ファミリーは調和を利用して
เปล่าเปลี่ยวเป็นเกาะร้าง
高い堤防と壁を築き、
ที่แยก ตัดจากโลกภายนอก
同時
เฮ้ย
話は別だ。
ไม่มีใครรู้ความจริงจนกระทั่งมีคนไปอีกฟากหนึ่งแล้วก็
そう。
กลับมาบอก
ヒントはにピノコニーにいると知って。
คนที่เคยมีชีวิตรอดจากแบบอะไรอะเฉียดตาย แต่ว่าไม่สามารถพูดความจริงได้ โอ้
そんなの必要ない。
สำหรับฉันต้องมีบางคนมาฆ่าฉัน
僕にとっては後者で十分。
เหมือนที่ฆ่าผู้หญิงผมเงิน
私にはあなたは十分な隠し、そして
ผู้หญิงผมเงินคือโรบินป่าวะ เฮ้ย อาคาราบอกว่าสามารถ
幸い私は
เอาไอ้สลักของฮาร์โมนีออกให้ได้ด้วย
刃物を持っている。
เผอิญว่าฉันมีดาบที่คมมาก
夢の幕を切り裂き、
ตัดความฝันได้ตัดได้ทุกอย่าง
あなた、あなたはこうか真剣。
เจ้าฉลาดมาก ตั้งใจทำให้เราอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
他人の前で指令という言葉を繰り返し。
เอาแต่พูดว่าเป็น Emanator อยู่นั่นแหละ โอ้ มันเดิมพันทุกอย่างจริงฉันระเบิดเสร็จแล้วไม่ได้หรอก
粉々になった砂金石じゃ、
แล้วก็หินอเวนเชลีนั่นมันก็แตกเกินไปที่จะที่จะเอาตัวรอดไปอย่างปลอดภัยด้วยซ้ำ
僕がステージから退場するときに見ようができないだろう。もし君が咲かなかった。
ถ้าสุดท้ายแล้วเจ้าไม่เปิดดาบออกมาเนี่ย
全てを失うこと。
死を話していても意味はない。この後、深淵から戻ってこられ、あなたは
ฉันก็จะแพ้พนันไปแล้ว
迷ったことはもちろんあるよ。
เอ้ย เคยหวั่นไหวหรือเปล่าเคยสิ
でも
แต่ว่าฉันพนันกับโชคที่ดีของฉันเท่านั้นแหละ
僕は自分の幸運を信じ、それ以外
เพราะนอกจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลย
僕
เช็ด
この夢から覚めたら行くべき場所に行くといい。
ตื่นจากฝันนี้แล้วไปในที่ที่เจ้าควรอยู่
あなたの賭けは
การพนันของเจ้ายังไม่หมดเท่านี้หรอก
まだ終わってないからな。
คืออาเวนเชลีนมันเดิมพันว่าถ้ามันปล่อยพลังแบบนั้นน่ะอาชรอนจะต้องเอาดาบออกมาฟันมัน แล้วมันจะได้ไปค้นหาบางอย่างในโลกความตาย something ถ้าเกิดตายจากฝันอะไรเงี้ย ต้องไปด้วยตัวเอง
別れる前にもう一つ質問に答えてもらえないか。
อ่าก่อนที่เราจากการตอบคำถามฉันอย่างหนึ่งได้ไหม
どうして僕たちは
ทำไมเราถึงเกิดมาถ้าเกิดมาเพื่อที่จะตาย
死ぬためにこの世界に。
คำถามยังคง
そんな風に思ったことはない。
ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย
あなたも同じだろう。
คุณก็ไม่เคยหรอกใช่ไหมล่ะ
でも
แต่ลบล้างเนี่ยมันก็ envelope นี่จะแปลว่าอะไรดีวะ
虚無は僕たちすべてのじゃないか。
แบบล้อมรอบ ล้อมรอบคุณกับเราทุกคน
だからこそ。
ไม่มีความหมายใดๆ ทุกอย่างไม่มีความหมาย กลืนกินใช่ไหม
でも
ลบล้างกลืนกินทุกคน คำตอบของฉันอาจจะไม่สามารถคลี่คลายความงงของเจ้าได้
解消できないかもしれない。そう共にずっと歩んできたもの
เพราะมันอยู่มาตลอดการเดินทางของเจ้าและเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเจ้าไปแล้ว
だが、あなたは
อย่างที่คุณพูดนั่นแหละเจ้าพูด
睡眠は死の予行演習。
การหลับคือการซ้อมตาย ทำไมล่ะเพราะเราไม่พร้อมที่จะยินดีต้อนรับความตายนั่นเอง
生命体はなぜねなら、あなたも理解しているはずだ。
เราก็เลยอยากจะเตรียมตัว
仮に結末、
ถ้าตอนจบถูกกำหนดไว้แล้วก็ไม่เป็นไร
そんなことはどうでもいい。
เพราะมีหลายอย่างมากๆที่มนุษย์เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
人には、だがその前に、
แล้วก็มีหลายอย่างที่เราสามารถทำได้ก่อนที่จะถึงจุดจบ
結末に向かうまでにできることも、そして結末は、
และเพราะสิ่งนี้พูดด้วยประโยคสีแดง
それによって全く異なる意味合いを見せる。
จุดจบจะเปิดเผยความหมายที่แตกต่างกันไปเลย มองไปที่กระเป๋าอยู่สิเพื่อนได้ให้คำตอบของคุณมาแล้ว
あなたの友人はとっくに答幸運を祈る。
Good luck โอ้ที่ด็อกเตอร์เรโชมันให้อะไรบางอย่างมาประมาณหรือสปาร์เกิลอ๋อนี่ไง ไอเนี่ยด็อกเตอร์ให้มา The Doctor Advice ว่ะ สิ่งที่เป็นไปได้ใน Dreamscape ไม่ใช่ความตายแต่เป็น Dormancy Dormancy แปลว่าอะไรวะ Dormancy แปลว่าไร้สติ หรือแบบเออถูกหยุด แปลว่าการพักตัวการอยู่เฉยๆ มีชีวิตต่อไปนะ โอ้ เหมือนด็อกเตอร์รู้ว่าไอ้นี่มันแผนแผนจะตายในฝันนะมันก็เลยส่งคำเตือนเป็นคำแนะนำมาให้ไว้
じゃあ。
เฮ้ย ไอเด็กนี้มาด้วยว่ะ
お兄さん、
โอนิซัง
行っちゃうの？
จะไปแล้วเหรอ
ああ。
ใช่ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่
ここには
じゃあ。
แล้วเขาอยู่ไหนล่ะพ่อแม่
みんなが行くところにいるんだ。
อยู่ในที่ที่ทุกคนจะไปที่ที่ไกลมากๆไออเวนเจลีนนี่มันเป็นพระเอกของ
お兄さんも。
patch ชัดๆเฮ้ย
でもいつかまた空から雨が降る日が、だから
เพราะว่า จะมาถึงวันที่ฉันก็จะต้องไปเหมือนกันแต่วันนี้ยังมา
その時が来る前に
何の準備？
ไม่ถึงนะ ขอเตรียมตัวก่อน
彼らに会うための準備だよ。
ขอเตรียมตัวไปเจอหน้าเขาก่อนกับคาวาชา
カカワジャ。
うん。
แล้วทำให้เขาภาคภูมิใจ
お兄さんなら。
หล่อมาก
ああ、もちろん。
เออ ก็ฉันโชคดีนี่ว่าได้คำอวยพรของเทพ
守護神の祝福を受けた子だからね。
ไทรครอปสกายทราเนี่ย เออ แต่ก็ยังดูกังวลอยู่นะ ก็แน่นอน บางทีเจ้าอาจจะช่วยได้ก็ได้ อ่าพูดอะไรนะที่บอกว่าเอามือมาชนกันอ่ะ เฮ้ยฉากซึ้งก็มาหูยพระเอกของแพทผมยกให้เลย ตอนแรกคิดว่าจะมาร้ายแต่ว่ามาแบบนี้พระเอกของแพทชัดๆโอ้ยพระเอกกว่าอาเคอรอนอีก
地母神が三度瞳を閉じますように。その血が永遠に巡りますように。旅がいつまでも平穏でありますように。計略が決して露見しませんように。
僕たちはカカワのオーロラの下で
โอ้
さようなら、カカワーシャ。
ตายหรือเปล่าทิ้งให้เป็นปริศนาแน่นอนว่าตายหรือเปล่า แต่ก็ไม่ตายหรอกไม่ตายอยู่แล้วอะถ้าอย่างเงี้ยนะแต่ว่าจะกลับมายังไงมากกว่าอ๋อคือมันเหมือนหลับไหลเป็นแบบนิทราไปเลยถ้าเกิดตายในฝันแน่เลยแต่ผู้ชายคนนี้แตกต่างไปเขาอยู่และหายใจในปัจจุบัน ในทุกๆคืน ทุกๆการพนัน ไม่มีความพ่ายแพ้ เข้ามาเลยชะตากรรมสั่งให้เขาชนะเสมอแต่ตอนนี้ในความลึกห้วงลึกห้วงฝันที่ลึกแบบไม่มีที่สิ้นสุดเขาได้ตายลงจนได้ หินของเอเชลีนหายไปแล้วเฮ้ย เจดจะมาว่ะ แต่เขาเมื่อกี้บอกว่าหินเอเวนเจลีนเสียแสงสว่างไปแล้วก็คือแบบเหมือนมันดูเหมือนกับคนอื่นว่าตายไปแล้วนะ <laughs> คุณพยายามจะเปิดตาแต่เห็นแค่ความมืดดำอันนี้มุมมองใคร <laughs> อันนี้กูเป็นใครตลกจัดปั่นไปแล้วนี่กูเป็นใครอันไหนความทรงจำเริ่มมาใหม่อเวนเจรีน ปล่อยเหรียญมาเยอะแยะแล้วก็อาเครอน งัดดาบออกมามีพลังที่อธิบายไม่ได้มาทำลายพลังของ preservation อนุรักษ์ แล้วเวลาก็ถูกหยุดไปสักพักหนึ่ง จนความมืดขึ้นมา Yes I am lakoi เฮ้ย แล้วเราผมมาที่ไหนเนี่ย เฮ้ยแซม เฮ้ยผมมากับแซมได้ไงอะ
何もしていません
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยแต่รอให้เธอตื่นขึ้น เจ้าเคยเจอฉันมาแล้วฉันคือแซมไงล่ะ ตอนแรกจะโผล่มาก่อนหน้านี้เพื่อบอกความจริงบางอย่างกับเจ้า แต่ว่าเจอสิ่งขัดขวางเยอะแยะเลยสิบเอ็ดครั้ง ก่อนที่จะรู้โลกนี้กับฉันมันพันกันมากเกินไปมันก็ยากที่จะหนีจากข้อจำกัดของสคริปต์ เอลิโอพูดถูก ในพื้นที่แห่งความฝันนี้คุณกับเรา จะได้สิ่งที่ไม่ไม่น่าลืมเลือนไปเลยไม่รู้หัวใจของผู้คนแบบเดียวกับที่เขาและกราฟก้ารู้หรือไม่มีความเชี่ยวชาญ แบบซิลเวอร์วูฟกับเบลด สิ่งที่ ฉันเก่งก็มีแค่ใช้กับผู้ร้ายที่ไม่ได้ต้องการความเมตตาเท่านั้น ก็เลยมีวิธีเดียวที่ใช้ <laughs> ทำลายล้างสินะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฉลยตรงนี้เลยเหรอ What เฮ้ยนึกว่าเฉลยหลังจากนี้ น้องฟลายฟลายยังไม่ตาย
迷宮の
น้องฟลายฟลายเฉลยเฉย
廊下や部屋、あちこちに仕掛けられた罠。
เฮ้ย
この屋敷の主は
เฮ้ยผมนึกว่าเฉลยผมไม่ได้โดน spoil มาไงผมนึกว่าแผ่นนี้ยังยังไม่ได้เฉลยอะไรเกี่ยวกับแซมด้วยซ้ำ
疑心暗鬼になってるみたいだな。
面白いことを言いますね、保安官。
What แล้วนี่อะไรเนี่ยคาราเจอร์มาคุยกับซัน
そのユーモ
個人的な意見を述べたまでだ。
เดย์
ギャラガーさん、
เฮ้ย
私はあまり忍耐強い方ではありません。
ความอดทนฉันจะหมดแล้วนะเว้ย ทำงานของเจ้าไปดิ
あなたが新疑念を強めるだけです。
คุณกับฆาตกรต่อเนื่องนั้นมันต่อเชื่อมโยงกันอ้าวไอ้นี่รู้เหรอไอ้นี่รู้เหรอว่าฆาตกรคือใคร
悪党、ならず者、酔っ払い、
เออโดนด่าบ่อยแล้วแต่ว่าไม่เคยคิดว่าจะโดนให้เป็น
ゴロつき。そういうゴミみたいな言葉を腐るほど聞いてきたが、
ผู้สมรู้ร่วมคิดกับฆาตกรรมนะเว้ยมึงมากล่าวหากูได้ยังไงอีซันเดย์
まさか自分が殺人鬼の共犯扱いされる日が来る。
ปัญหาของคุณนะไม่ใช่พารานอยแล้วคุณนะบ้ารู้ไหมเนี่ยไอ้บ้าไอ้ตัวคลั่ง
お前の問題は疑心暗鬼が過ぎることじゃない。お前は狂ってるんだ。
<laughs> นี่ไปว่าเขาคืนเฉยเจ้าไอ้ครอบครัวเนี่ย
牙を抜いた挙句、
หักหลังหักกระดูกฉันแล้วก็เอาเขี้ยวฉันออกตอนนี้ยังจะมาใส่ความฆาตกรรมอีกเหรอ
今度は殺人犯呼ばわりするのか。ふざけやがって。
บ้าไปแล้วคนที่ดื่มโซแกะด้วยกันมาเท่านั้นแหละที่จะไป
そうするのはスラーダを飲みすぎたバカだけで十分だ。
เอาเอาร้ายอะไรกับหมาจรจัด
いいんだ。
พูดอะไรไร้สาระ
俺なんかよりフィルムランドで大騒ぎしてる客人たちのことを気にすべきじゃない。
ควรจะไปสนใจไอ้แขกที่ไปเล่นใหญ่ในสวนสนุกมากกว่าไหม
あなたに彼が何をしようとしているのかは分かりました。
ไม่ต้องการให้คุณมาเตือนฉันหรอกนะ พอไอ้นั่นเดินเข้ามาผ่านประตูเนี่ยก็รู้แล้วว่าต้องการอะไร
私の使用人は
ข้ารับใช้ของฉันเห็นทุกอย่างมายากลเล็กๆน้อยๆอาจจะหลอกฉันได้แต่ไม่สำคัญหรอก
全てを見ていた。彼のマジックには騙されましたが、逃して
คิดว่าทำไมล่ะถึงปล่อยเขาไปแล้วทำไมถึงทำให้
わざわざフィルムランドのステージを開けたのだと思います。
เวทีมันโล่งว่างเปล่าเพราะว่า target ของฉันตั้งแต่ตอนแรกก็คือเจ้านั่นไงแหละ
私の最あなただったっけ。彼が騒げば騒ぐほど、
เฮ้ย ยิ่งเขาส่งเสียงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสให้ฉัน
あなたやあなたの本当の主人に血の償いをさせるチャンスが増えます。
ที่ทำให้คุณและ เจ้านายที่แท้จริงของคุณชดใช้ด้วยเลือดเอ้า ไอ้นี่เป็นฆาตกรจริงเหรอเนี่ย
俺が本当に犯
ถ้าฉันเป็นฆาตกรจริงๆทำไมคุณต้องเป็นความลับขนาดนั้นล่ะ
お前にも面倒な主人がいるんだったな。
เฮ้ยคุณก็มี
あいつらはお前に殺人事件なんか放っておいて
มีหัวหน้าที่ยากที่จะคือเข้าใจนะแต่ไม่รู้พูดว่าอะไรโอ้ไอเหมือนกับไอไอหัวหน้าครอบครัวที่มันบอกว่าไม่ต้องสนใจฆาตกรรมแล้วก็ไปจัด festival เนี่ย
調和する。そうだろう、
ใช่ไหมล่ะ
優しい兄様。
พี่ชาย ดูเหมือนการปลอมตัวของคุณจะทำให้คุณเข้าใจทุกด้านของครอบครัวเลยนะ
ファミリーのことを知り尽くすのに役立ったようです。
変装見えるなんざ
ปลอมตัวเหรอคุณต้องตาบอดแน่เลยที่จะกล่าวหาฉันว่าเป็นตัวปลอม
どんな目してやがる。その目を見開いてよく見てみろ。
ลองเปิดตามองดูสิ ว่าใครเป็นตัวปลอมกันแน่แน่นอนทุกอย่างของคุณมันจริงหมดแหละ
確かにバニーのように柔らかくカールしたブラウンの髪、
ผมสีน้ำตาล
サーウィテカーの視線を思わせるオレンジの瞳、
เหมือนโปรดิวเซอร์ของ Dreamscape ตาสีส้ม เหมือนหัวหน้าครอบครัวไนติงเกล
風変わりな傷跡はウール。
และแผลเป็นแปลกๆที่เป็นม้าของบลัดฮาวการ์ด
ハウンドの勲章、
ทั้งหมดอ่ะมันจริงหมดแหละ
水筒、カクテル作りの技術、じゅうににんの忠実なファミリーのメンバーに由来している。
จากทั้งหมด Family Member ห้าสิบสอง คน
それらが
เฮ้ย เอาความจริงจากห้าสิบสอง
あなたは
คนมารวมกันเป็นในคนคนเดียว
全ての人から認識を集め、
ก็เลยกลายเป็นคำโกหก แล้วก็สร้างฉากหน้าที่เรียกว่าการละเชอร์นี่ขึ้นมา
それをもとに無形の中で完全なギャラガーを。
บอกสิว่าฉันผิด ลูกน้องของอินิกมาตา เฮ้ย ไอ้การละเชอร์นี่คือใครวะเนี่ยสรุป เฮ้ยกล้านะเนี่ยไม่แย่เลย
大したもんだ。どうやら俺はお前を見くびっていたらしい。
ฉันประมาทเจ้าไปหน่อย แล้วจะพิสูจน์ได้ไงล่ะว่าฉันฆ่าน้องสาวแล้วก็
それがどうした。それでお前の妹とあの密航者。
ไอ้เด็กลักลอบเข้ามาคนนั้น
少なくともあなたと記憶域民の死が同じ穴のムジナであることは証明で
ไอเนี่ยมันพิสูจน์ว่าคุณและไอ้ไอ้เดทเนี่ยมันเชื่อมกันนั่นก็พอแล้ว
いいですか。
ไม่รู้หรอกว่าทำยังไงอะนะ
私はあなたがなんてどうでもいい。
แค่อย่างเดียวเท่านั้นแหละคำตอบของคำถาม
海賊愛の負け犬風情が。
ฆ่าเขาทำไม เฮ้ย
なぜ
ฆ่าเธอทำไม
なぜロビンを殺した。
เฮ้ยไอ้การละเชื่อนี่ฆ่าจริงเหรอเนี่ยสรุป เฮ้ยสรุปตัวร้ายคือ บาร์เทนเดอร์นี่เหรอ
人は目に入った砂を見れない。ただ存在を感じるだけだ。答えを知りたいか？
อยากได้คำตอบเหรอ เดี๋ยวจะบอกให้ก็ได้
教えてやるよ。ふん。全部クソみたいな運命の
แค่โชคชะตาเล่นตลกกับพวกเรายังไงล่ะ
いたずらなのさ。
เฮ้ย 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 ใครตาย ใครตายอีก เฮ้ย ได้หลายคนด้วย What จบแบบนี้ได้ยังไงครับผม โว้ เฮ้ย แล้วฉากสุดท้ายใครตายอ่ะ ซันเดย์ตายเหรอโอ้โห โอเคก็จบแล้วนะทุกคน อย่างที่บอกที่บอกว่าเล่นมาสักพักหนึ่งยังไม่ได้ตื่นเต้นเลยว่าแต่ฉากสุดท้ายนี่เอาเรื่องว่ะ ตั้งแต่แซมเปลี่ยนตัวเองเป็นไฟฟลายแล้วก็เหมือนช่วยเราออกมาจาก something นะ แล้วก็กาแล็กเชอร์นี่ไม่รู้เป็นผู้ร้ายตัวจริงหรือยังไงต้องติดตามชมตอนต่อไป ก็มารอดูกันว่า patch สองจุดสองเนี่ยจะมีอะไรนะเนื้อเรื่อง patch นี้จะจบหรือไม่ แต่ผมได้ข่าวว่ามันมีสี่ patch ปะได้ข่าวว่า สองจุดสอง ไม่จบจบ สองจุดสาม นะ ก็มาดูกันแต่ทำดีมากเลยนะคือถึงเนื้อเรื่องมันจะยังมีปริศนาเยอะแยะ แต่ว่า quest สุดท้ายเฉลยอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ cutscene แต่ละอันนี้คือเท่มากโดยเฉพาะไออาคารอนกับอเวนเจลีนเนี่ย สุดจริง ก็คุณภาพมากนะฮะเกมนี้ ก็ใครคิดเห็นไงกับเนื้อเรื่องแผ่นนี้เนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะฮะ สุดยอด วันนี้lakoiก็ขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะฮะ แล้วก็อยากดูคอนเทนต์อะไรจากช่องlakoi Playเนี่ยก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย